วังนี้ได้การอยู่ครับ อ๋อ หมาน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 ครับผม อ๋อ เอาไว้ เบิ่งจะเบิ่งจะบาดเบิ่งพอกับลูกครับผม ยี่ไร่ละสามสี่โลมีเลยเด้นี่ ครับผม อ้าวมันมันครับสวัสดีครับผมอ๋อ สวัสดีกับผ้ากันเอาเลยครับ อ้าวไทย บรรยากาศมาฝากรับชมครับผม อ่า ตกปลาลงเรือเก้าครับมาเล่นมาเล่นปากท่อน้ำไหลครับผม น้ำไหลลงจากไหหน้าครับ มาลองเบิ่งครับ เป็นตาปิโตอยู่เด้ ตาปิโตอยู่เด้ อึ๊บอ๋อ อยู่ไม่อยู่โอ้โหติดติดรางไหมครับ เอาออกออกไม่ออกเอาครับ เอาโน เอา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  ครับเอาฝาก คลิปมาฝาก ถ่ายคลิปมาฝากแป๊บนึงครับผมผมบนลงเบ็ดนี่ผมสิลงข้างหน้านี่ละ เอาขาดโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงครับเช็ดกล้องแป๊บนึงครับ อ้าวครับผม เอาหลังไม้ก่อนเอาหลังไม้ก่อน ฮะ อืมครับ เอาดึงเดี๋ยวครับบออยู่ครับเนาะ ใส่คลิปหน่อยนึงครับผม กล้องบ่ค่อยชัดไปไหนนะครับ เออบออยู่ <laughs> อ๋อครับผมขั้นหนึ่งลำหนึ่งอยู่บนครับผม ครับนาวิทย์ครับโอ้เพิ่นดึงเอาผลอยู่ข้างล่างบน ซิดของงามนั่งสติ๊กเลยตัวนี้ ครับ โอ้ยปลาหน่อยเต้นครับ ปลาหน่อยเต้น ครับ กินดีอยู่ครับผม กินเรื่อยๆนี่ ติดเต็บอ้าวไม่อยู่ครับ ครับ เอาเอาซ้ำทายได้ครับผม อ๋อนี่ก็กินอันนี้กินกิน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับ เด้อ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  ครับ นี่ ครับ สวยๆงามๆบ่มีหม่องว่างโทรศัพท์ครับผม เดี๋ยวจะปลดก่อนปลดก่อน โอ้ ทุลักทุเลครับ เอา ความพยายามครับผมแป๊บหนึ่งครับ ร่วมจากถ่ายคลิปโอ้ย เอา เดี๋ยวเอาทิมตรงนี้ละ ความอยากถ่ายเอา อยู่ไม่อยู่ ครับโอ้ยโอ้โหสวยๆครับสวยๆสวยๆสวยๆครับผม ความพยายามพยายาม สุดๆอันกันน้ำบ่ได้ <laughs> โอ้ ปลาโดดบ่ โอ้ยคันโหคันโฮมกับใหญ่โพดบานนี่ เอา จะเตะไปเอาปลาเอา มันไม่ได้ร่มมันใหญ่ แต่คันโฮมน้อยๆได้กัน ครับอยู่บ่อยู่บ่อยู่ครับ ไม่อยู่ไม่อยู่เอา ถึงเห็นปลาโดดปลาก็อยากได้ ปรากฏกระสิดปลา เอาเอา เอา เอาลงไหมเอาลงไหมลงไหม นี่ครับ สวยๆครับสวยๆงามครับ อ่ะ ถ่ายแบบทุลักทุเลครับผม ย้อนอยากเก็บบรรยากาศมาฝากรับชม โอ้ตกน้ำตกน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ตาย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 เล่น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  เออ ตาย ตกเลยไม่เลยครับ โอ้ เด้อ ขออนุญาตแป๊บนึงครับผม ทุลักทุเลโอ้ยเนาะอยากเก็บบรรยากาศมาฝากรับชมนะครับ ผม ขอโทษขออภัยเด้อ หาเงินซื้อกล้องไม่อยู่ครับ บ่มีกล้องบ่มีกล้อง เอา โอ้มันถ่ายได้ประมาณนี้ก่อนแหละครับผมเอา ได้กับฝากติดตามเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับ เดี๋ยวได้กล้องไม่ติด คุณภาพ ดีกว่านี้ครับผมอ้าวจะได้กับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับผมหมานอยู่ดอกครับหมานอยู่ดอก ขอบคุณเอ้าปลาดึงอีกแล้วเอา ใน ใส่งามๆใส่งามๆครับผมเอ้าแค่นี้แหละครับเดี๋ยวตกปลาก็ตกปลาก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำนี่แห้งจังก็เก่าอีก <laughs> หมด <laughs> ครับขอบคุณครับ วังนี้ได้การอยู่ครับ อ๋อหมาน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 ครับผม เอาไว้ เบิ่งจะเบิ่งจะบาดเบิ่งพอกับลูกกับผม กี่ไร่ละสามสี่โลมีเลยเด้นี่ ครับผม อ้าวมันมัน ซ่อนซ่อนปลาบัดนี้ <laughs> เอาเอา